บิล บิล ฉันมา เพื่อแก ออกมาที่นี่ตรงนี้ เร็ว ออกไปเดี๋ยวนี้จอนอย่าทำให้ฉันฆ่าแกเลย ไม่มีใครต้องฆ่าใคร บิล อืม แกต้องคิดว่าฉันเกิดเมื่อวานนี้เสียแล้วเนี่ย แกคิดว่าฉันเป็นคนโง่เง่ามาตลอดนี่หว่า ฉันไม่ใช่บิลที่ยุติธรรมที่ฉันรู้จักนี่นะ แกเป็นเสมือนพี่ชายของฉันเลยนะ ฉันมาเพื่อช่วยแก ฉันดูเหมือนความต้องการของอาจารย์ของแกหรือเปล่าเนี่ย บิลได้โปรดพวกเขาต้องการฆ่าพวกเราทั้งหมดนะ ฉันช่วยแกได้ ดี แกไม่เคยช่วยฉันมาก่อนอยู่แล้วนี่นะ แกช่วยเหมือนช่วยตัวเองเท่านั้นนั่นแหละ บิล ฉันขอร้องแกละ คิดกับเรื่องนี้หน่อยสิ เฮ้ยแม่แกขอร้องฉันงั้นเหรอ <laughs> แกขอร้องฉันงั้นเหรอ โอ้ ไม่เคยเห็นเลย แกเป็นคนสำหรับคำแฟนซีเสมอ ดี สิ่งที่แตกต่างกันในตอนนี้ จอห์น ตอนนี้ฉันรับผิดชอบ ไม่มีภาษาแดดอีกต่อไป และต้องไม่มีแกอีกต่อไป ขอร้องฉันงั้นเหรอ ฉันว่าฉันขอร้องไปบอกพวกมันดีกว่ามั้ง ว่า ให้ส่งใครสักคนที่น่าประทับใจกว่านี้ ในครั้งต่อไปดีกว่านะ จอห์น โอ้ ดีกลัวส้นตีนชิบหาย เออ จอห์นพนักสงสารเลย